ชอบสาวอยู่คนนึงโดนด่าตลอด หลังจากมีม้าเสพนางเนี่ยเธอก็เข้ามาคุยด้วยเหมือนโดนตัวอะไรสักอย่างเนี่ย แล้วก็จบบนเตียงแถมยังให้หวย ให้โชคลาภต่างๆมากมายกายกองเลยแต่จะเน้นไปในเรื่องความสัมพันธ์จากสาวจากเมื่อก่อนแม้แต่แขนก็ไม่ได้จับตอนนี้เลย อย่าให้พูดดีฟ้า สวัสดีครับ ผมชื่อประมวลครับ วันนี้ ผมได้รับเกียรติจากพี่หนุ่มเชียงใหม่เพจหมาเสน่ห์ครับผมจะมาเล่าประสบการณ์หลังจากที่ผมได้บูชามาสองเดือนฟ้าๆแล้วเรื่องที่ผมจะเล่าต่อไปนี้ ต้องใช้วิจารณญาณ ในการรับฟัง แล้วก็ห้ามมีเด็กอยู่ด้วยเพราะเดี๋ยวบ้านอาจจะแตกก็เป็นได้เพราะเรื่องบางเรื่องเนี่ยมันเหนือธรรมชาติ ในเรื่องกามราคะผมเชื่อว่าหลายท่านก็เป็นเหมือนกัน คือซื้อที่ไหนมาก็ไม่เห็นผลสักเท่าไหร่ก็เพราะบางที่และส่วนใหญ่จะเป็นพิธีไสยศาสตร์เป็นฆราวาสอวดอุตริ หรือไม่ก็ไปเจอของเก๋ผมก็เป็นหนึ่งในนั้นเคยเช่ามากับห้าสิบเพจ ใช้ยังไงก็ไม่ส่งผลสักทีจนตัวผมเนี่ยถอดใจเลย คิดว่าจะไม่เช่าเพจไหนอีกแล้วเพราะว่าเสียดายเงินเขาบอกว่าเห็นผล แต่ก็ไม่เห็นผลจนวันหนึ่งผมได้มานั่งศึกษาเรื่องเครื่องรางสายเสน่ห์และผมไปเจอเพจเพจหนึ่งชื่อเว็บนี้คือหมาเสน่ห์โดยพี่หนุ่มเชียงใหม่คือมีเพื่อนสายกินเหล้าสายเที่ยวนี่แหละผมมาสังเกตดูพักหลังๆเนี่ยดูมันเปลี่ยนไป ถามว่าเป็นแบบไหนคือเวลาสมัยก่อนเนี่ย ไปนั่งดื่มนั่งกินกัน ก็ไม่ค่อยเป็นที่สนใจของผู้หญิงสักเท่าไหร่พอมาพักหลังๆเนี่ย เหมือนอย่างกับว่ามีสาวๆมองเข้ามาตลอด จนผมเนี่ยแปลกใจ บางครั้งได้พาไปกินข้าวจนถึงจบบนเตียงก็หลายครั้ง แต่ผมก็ไม่กล้าถามเพื่อนผมสองสามคนเนี่ย เขาเมา แล้วผมก็ต้องดูแลแล้วทีเนี้ย ผมเห็นล็อกเก็ตชิ้นหนึ่ง หลุดมาจากกระเป๋าลักษณะเป็นน้ำมันแล้วมีรูปม้าสีทองทองผมก็เลยถ่ายรูปเอาไว้ และใส่คืนในกระเป๋าให้เหมือนเดิมแต่พอกลับมาบ้านอ่ะ ผมฝันถึงผู้หญิงคนหนึ่งสถานที่เนี่ย มันเหมือนยุคบางระจันอะไรประมาณนั้นเลยครับเธอสวยมาก ผมก็เลยเดินตามเธอไปและสิ่งที่ผมไม่อยากเชื่อก็คือ เธอโดนม้ามีสัมพันธ์ด้วยเธอหันมามองหน้าผม แล้วก็ยิ้มให้ จากนั้นผมก็สะดุ้งตื่นด้วยความที่ผมเนี่ยเป็นคนขี้สงสัย ก็เลยนำภาพนั้นมาศึกษาหาข้อมูลดูสอบถามจากคนรู้จัก แล้วมีพี่คนหนึ่งเขาเคยใช้ แล้วเห็นผลมากแล้วฟาร์มก็แตกครับ แล้วพี่คนนี้เขาก็เฉลยว่าเพื่อนผมที่ไปเที่ยวด้วยกันสองสามคนน่ะ มันก็ใช้แต่ต้องบอกก่อนว่าของแท้น่ะค่อนข้างหายากอย่าเห็นแก่ของถูกหรือคำโฆษณา จำไว้นะครับ ของดีไม่มีคำว่าถูกโดยรุ่นพี่คนนี้เขายอมบอกผมว่าเขาเป็นคนแนะนำให้เพื่อนๆผมเองให้ไปซื้อที่ร้านหมาเสน่ห์ เห็นชัดในสามวันเพจนี้เนี่ย เป็นของพี่หนุ่มเชียงใหม่นั่นแหละโดยเก็บม้าเสพนางครูบาวัง มาตั้งแต่หลายสิบปีก่อนแกเก็บไว้ชุดหนึ่ง แล้วก็จะแบ่งให้คนที่สนิท และก็คนที่อยากช่วยเหลือเท่านั้นว่าผมจะได้มาเนี่ย ต้องจีบพี่เขาอยู่นานเพราะว่าของเนี่ยมีน้อยหลังจากที่ผมได้มาใช้สองเดือน มีสาวๆเข้ามาหาตลอดจนเพื่อนๆขนานนามให้ผมว่าเป็นเพลย์บอยมันเป็นความสุขที่บอกไม่ถูกเลยครับ มันเกินฝันนะในบางคน อย่างหัวหน้าผมเนี่ย เขาเคยชอบสาวอยู่คนนึงโดนด่าตลอด หลังจากมีม้าเสพนางเนี่ยเธอก็เข้ามาคุยด้วยเหมือนโดนตัวอะไรสักอย่างเนี่ย แล้วก็จบบนเตียงแถมยังให้หวย ให้โชคลาภต่างๆมากมายกายกองเลยแต่จะเน้นไปในเรื่องความสัมพันธ์จากสาวจากเมื่อก่อนแม้แต่แขนก็ไม่ได้จับตอนนี้เลย อย่าให้พูดดีฟ้าทุกอย่างที่เจอตอนนี้เป็นเหตุการณ์ที่ดีอย่างแน่นอนตัวผมเองก่อนหน้าที่จะบูชา ม้าเสพนางครูบาวังผมเป็นโรคซึมเศร้าแล้วก็ไม่ค่อยมีเรื่องอย่างว่าเลยพักหลังเนี่ยผมมีความสุขมาก เพราะชีวิตเนี่ยพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือวันนี้ ผมจะขอเล่าแค่นี้ก่อนนะครับและผมก็ขอฝากสำหรับคนที่กำลังตัดสินใจคือคุณอย่าบรรทัดฐาน ที่ว่าทุกเพศน่ะ จะเป็นเหมือนกันหมดที่คุณบอกว่าไม่เห็นผลน่ะ ผมก็ไม่รู้ ว่าเขาปลุกเสกมาแบบไหนเหมือนกันแต่ม้าเสพนางเนี่ยปลุกเสกโดยพระเกจิที่มีวิชาอาคมแกร่งกล้าครับไม่ใช่คารวาส อวดอุตริอย่างแน่นอนผมการันตี เราเจอกันใหม่อีกทีเดือนหน้าครับถ้าเจออะไรดีๆจะมาเล่าให้ฟังไหม วันนี้ขอตัวก่อนนะครับ สวัสดีครับ